ฟังหันนะผมโดนไล่อยู่ฮอนลำหนึ่งแล้วก็แม็กลำคันหนึ่ง พึ่งนะพี่
โดนฮอแท็กนะไอ้เหี้ย
ไม่เพื่อนหายไปไหนวอไหนหมดอะในวอในวอในวอเอ้ย
ตลาดโดนแล้วพี่
ฮะ
ถูกแล้วนะเมื่อกี้หมอแม็กหมอเจอ
ผมโดนคนโคเคนเยอะนะพี่อ๋อกับแท็ก
ฝั่งไหนวะน้องฝั่งไหนฝั่งไหน
คืออะไรกาลาโดนเหรอ
ฟังคน
ใช่ใช่ใช่พี่ผมกำลังออกผมไปช่วยครับ
ไอ้สัตว์สัตว์ไม่อยู่งั้นเหรอ โดนได้ไงวะ
ไม่ไม่มีใครพูดในวอเลยเหรอพี่งงว่ะ
ไอ้สัตว์อยู่กระดาษไม่เหรอมันโดนได้ไงอ่ะ
ก็เป็นพี่ตลาดมี
เรียนมา มาแล้วพี่มาแล้ว
เรียบร้อย
ค่ายทหารมีแท็กนะ
เออพี่พี่โดนอยู่พี่โดนพี่โดน
มีแม็กด้วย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 
ใช่มันมันมันไล่
แท็กสามยางแล้วนะเก็บกระหล่ำแม็กฟ้าคันหนึ่งนะ ไล่ผมอยู่
สองคันแล้วนะมีซีวัน
เดี๋ยวมาแล้วนะหน้าคุกอะ
กลับนี้มันไปทางไหนอะ
อะไรนะ
ไอ้เพื่อนเรากระลาดหายสองนะ
กระลาดโดนได้ไงอ่ะไอ้ตุ๋ยไอ้ซันไปไหนอ่ะ
มาเอา
จะหลุดนะค่ายทหารพี่หลุดนะเหมือนพี่จะหลุดแป๊บนึงอย่าหาที่ซ่อมแป๊บ
ผมโดนสองยางนะอยู่กระหล่ำ
กระหล่ำจะป่ะเยอะป่ะกระหล่ำเยอะป่ะ
เอ้ยไม่ใช่กระหล่ำพี่เก็บหอมเก็บหอมพูดผิด
ป่ะเยอะป่ะ
สองคันสองคันแม็กหนึ่งกับแท็กแท็กหนึ่ง
ซ่อมแป๊บนึงนะแตกร้อน
แม็กนะ
ไก่เปล่า
ใส่ไม่ได้เลย
พิสูจน์
ไม่มีใครว่างปะมีใครว่างปะไอ้กัสอยู่ไหนไอ้กัสไม่ต้องว่าง
เฮ้ยเพื่อนหายไปไหนในวอเพื่อนในวอหายไปไหนหมดวะ น้อง
ผมอยู่ในเมืองนะพี่
เพื่อนในวอหายไปไหนหมด
พี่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 มานี่มามาถือศพเข้าไปในคุก
โคเคนห้ามมาเลยนะเว้ย
เอ้ยเซนเซน
เจ้าผมต้องหายอีกแล้ว
ศพผมหายรัวๆเลยพี่
เอ้าเป็นไรอ๋อ
บูธหายบูธหายบูธแล้วสวายบูธแล้วสวายอย่างเดียวเลย
พี่รถผมไม่พังเลยรถผมไม่พังเลยอยู่ตรงไหนเนี่ย ไปขับไปกาลาดเลยไฟมีคนเทพศพได้ปะ เซนเซนเซนเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงไปรับไอ้กัสหน่อยจุดตกแมปอะ กับผมสามคันนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ทหารมีฮอนะเว้ยกับกับแม็กนะกับแม็กนะแต่แต่หลุดมาแล้วนะ
มึงไปอ่ะมึง
เดี๋ยวผมจะไป
แล้วมึงรีบกลับมา
เก็บแถวตลาดนะรอเลย
อะไรนะไอพิษรับ
มึงไปรับมึงไปรับไอ้กัสอยู่เส้นตกแมปแล้วมึงก็มาเฝ้าทะเลทรายกับไอ้กัส
เส้นตกแมป
รู้จักปะเนี่ย
ไหนเนี่ย เนี่ยขอจุดแบบดีๆดิ
ทีซีอ่ะตกแมปอ่ะ
เส้นทีซีใช่ไหม
โอเคก็ได้ว่าไอ้
บอกมาส่งจีแม่กูแต่
พี่ไม่ต้องมาแล้วพี่พี่ไม่ต้องมาผมผมได้รถแล้ว
เออ
ไอ้กัสมาเฝ้ากระลาดกับไอ้เจนหน่อย
โอ้ไอ้นี่ก็ได้ป่ะโอเคก็ได้ไหม
อย่าอย่าอย่ามาเลยเหรอพี่มันมีฮอกับแท็กเยอะอยู่
อ่างั้นกูอยู่ใน
มีฮออยู่แถว
วงแดงคือวงแดงคือผมนะวงแดงคือผมนะ
โอเค
เยอะมากกับผม
กูกูอยู่
เจมส์ค่าทหารก็มี
แคสผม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 แคสนะ
เงียบ
ทหารก็มีนะ
เอลเอลจาไม่แท็กนะ
โอ้ยเพื่อนหายไปไหนหมดในวอ เอ้ย
ครับยังอยู่ครับผม
ที่เหลือที่เหลือหายไปไหนเรามียี่สิบกว่าไม่เหรอ
อะไรนะ
สี่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าคนอ่ะ
เอ้ย มันยังไงเนี่ยเอ้ยเอา
ตลาดกระหลาดน่าจะหลุดคู่อะพี่แจ็คกระหลาด
ตะวันถ้าถ้ามาโดนถ้ามาโดนท่อไอ้ถ้าถ้าโดนตรงนั้นอะมาท่อได้นะเว้ยตะวัน ท่อได้
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดึงมา
ไม่แต่ว่ากูว่า
ยังไม่โดน
ไอ้ตุ่นไอ้ตุ่นกับไอ้ซันไม่น่าโดนอุ้มนะเว้ยเพราะว่ามันน่าหาตกไปทิ้งแถวนี้แหละกูหาอยู่เนี่ย
ไอ้มึงก็คิดดิมันนานแล้วเนี่ยมันหายไปนานแล้ว
แต่กูงงว่าไอ้ซันโดน
เนี่ยเคอร์ฟิวทะเลทรายเนี่ย
ช่างแม่งเฮีย มันได้อยู่บนรถเหรอ
มันมันไม่มีปืนไม่หรอ
โดนหรือเปล่าไอ้ตุ่นอ่ะ หายไปขนาดแล้ว
พี่พี่ใครอยู่กระดาษทะเลทรายมั่ง รถเต่ารถเต่า
ฮะพี่อยู่เรเบลครับพอมา ไหน
ที่หลังโรงพยาบาล
แล้วผมเจอเรเบลก็ได้พี่
ไปกันแล้ว
ต้องไปเอาที่ปลดล็อก
ไอ้ไอ้มอนหลังโรงพยาบาลหลังโรงพยาบาล
ได้ครับพี่
มันวิ่งเข้าโรงพยาบาลเฉยเลยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูกลับไปเล่นเฟกเดี๋ยวกูกลับไปเล่นโยกก่อน
เอ้ยมามึงคุมดีๆนะบอกให้นะมึงคุมดีๆถ้ามึงแตกนี่มันในคุกกันเลยนะกูบอกให้นะมึงคุมดีๆนะ
เกมพลิกนะครับเกมพลิกนะครับเกมพลิกนะครับ
นะมันอุ้มเพื่อนเรานะกูบอกให้ถ้ามันติดคุกมามันจะคุกโดนนะ
ตลาดมึงหลุดสองวันเลยนะเว้ยไอ้เหี้ย
ถ้าตุ่นไม่ไหว
ชนะไฟมาเสียหมดเลยนะเว้ยกูบอกให้ทำมามึงเสียหมดเลยนะถ้ามึงแตกไอ้มอน
เป็นไปได้ไงวะไอ้ซันไอ้ซันก็มีรถไม่ใช่เหรอวะมันมีปืนจริงเหรอมันก็ไม่มีเนี่ยมันทำโดนได้ไงวะ
เออผมงงจังมันมันมันแสดงว่ามันลงรถด้วยพี่ให้เป็นเงี้ยมันโดนอ่ะ
เพื่ออะไรอ่ะลงไปเพื่ออะไรอ่ะ
ไอเล่นแบบเมื่อวานว่าเพื่อนที่โดน
เฮ้ย
ติดเล่นกูด่าแม่งเลยสัส
ไอ้ที่มันหายไปไหนตอนหน้าตาตากูเลยวะ
กำลังไปทางบ้าน ปั๊มดีจีนะปั๊มดีจีอ่ะ
ใครที่อยู่ในคุกเมื่อกี้
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
ไอ้มอนมึงไปยังเนี่ย
เมื่อวานก็เป็นเหรอเมื่อวานก็หลุดเหรออย่างเงี้ยเหรอ อ่ะเมื่อวานก็เป็นอย่างเงี้ยเหรอไอ้ดับ
ตักกระโดนเหมือนกันพี่
ไอเลนโดนเหรอเมื่อวาน
ใช่กระลาดโดนพี่
โอ้
เฮ้ย
อะไร
ผมเคสใหม่ผมผมลากแม่งเลยนะพี่
ลากเลย
หอบหอบเลยหอบเลยกัน
เฮ้ยอะไรวะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มันไม่มีได้ไงมันหายต่อหน้าต่อตากูเลยมอน
เอ็มอยู่ที่เดิมปะ
ไอ้อยู่กระลาดเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยโอเคไม่ต้องมาแล้วไม่โคตรเยอะเลยผมยิงไปให้นะ
โอเคน้องฟังไงครับ เพื่อนฟังไหน
ทั่วเลยพี่
ตำรวจตำรวจนอกเมืองเยอะใช่ปะ
ไปทั่วเลย
เมืองเยอะใช่ไหม
ไปทั่วโคเคนเลย
ในในเมืองโรแม็กไล่นะแถวเรือดำ
ที่มาในท่อเนี่ย
ผมผมพี่เจ
ตะวัน
ไม่ควรนะเว้ยไม่ควรพลาดแบบนี้นะเว้ยมึงสองวันติดทำได้ไงวะต่อให้มึงจะมีเหตุผลควรแล้วก็ตามอ่ะมึงสองวันติดมึงควรจะรู้ตัวแล้วป่าวะว่าวันแรกมึงโดนแบบไหนมา พระเจ้า ลงโทษฉันทีเถอะขอร้องล่ะ
หอดูดาวโดนไล่เหรอครับ
ใครใครไม่ได้ทำอะไรว่างมามายืนกระหลักเพื่อนหน่อยได้ไหม
กระหลักให้นะพี่
แถวอากินะมีตำรวจสามแท็กนะเขาหอหนึ่ง
แล้ว
อะไรไหนอะ
ใครอยู่ในเมืองปะ เจอตอนเราบ้างไหมพี่
มี
พี่พีทพี่พีท
เข้ามาแล้ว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 
พี่พีทมาทางหน้าคุกดิพี่
มีใครว่างไหมอ่ะมา
ไปไปไปบ้าง
ฮอแท็กลำนึงโฮมโปรโฮมโปรโฮมโปร
พี่ขับมาหน้าคุกแต่ยังอยู่ในคุกนะ ไอ้พุ่มที่มันชอบเล่นอ่ะ
เอ้ผมออกแล้วนะโค
ไม่โทรบอกนะ
ไม่ไม่ต้องแล้วพี่ไม่ไม่ไม่ต้องละพี่กลับมากันเลย
มัน
ทีมของทีนะ
เข้าเมืองนะผมเข้าในเมืองนะ
รอแล้วนะเยอะนะไม่ต้องมานะเยอะมากของเจ้าอ่ะ
โดนหน้าของอาหาร
เฮ้ยพี่น่ายื้อให้มึงได้มาหลายนาทีอยู่นะพี่บอกเลย
ได้ครับพี่
มึงดูวงแดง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  กูอยู่ในซอกไม่บอกใครอ่ะ
ใช่ครับพี่ต้องมากาลาดอีกสักคนได้ไหมพี่
ไปไปไป
เมื่อกี้มันมีเซตตำรวจมาช่วยยิงให้มันซ้ำพวกผมอ่ะกาลาดแตกเลย
ฮะ คืออะไรวะ
เออเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อะไรนะนี้แต่แต่แต่มาช่วย
มีศพบ้างไหมพี่มีศพบ้างไหมครับ
มีมีศพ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 
ในซันกับวินเทอร์โดนอุ้มปะ
มีศพในคุก
อาจจะไปว่ะอยู่นี่ไม่ใช่ตลาด
หายไปแล้ว
ผมหลอดอ่ะ
เป็นเจ้าศพอ่ะอยู่ไหนอยู่ไหน
ผมโดนนะผมโดนนะในแลนดำแลนดำแลนดำ พลาดว่ะ
โรเซนเข้ามาเอาในคุกไหมปะ
เป็นพารถอยู่
ลงมาใส่เกาะนะ
มันเยอะจัดเลยนะวาเลนไทน์อ่ะ
หน้าเต็มมาหน้าเต็มรถนะเต็ม
นะระวังนะระวังนะ
เอาลูกซองกดเลย
มันทุ่งกูออกชิวเลยเหี้ย
ได้ศพไหมได้ศพไหม
ได้ศพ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 ซ้ำให้หน่อยซ้ำให้หน่อยชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วหนูออกไงอ่ะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวจับเลยจับเลยจับเลยเฮ้ยเขาไม้ตีนะ
เฮ้ยเขาตีเขาเขาตีเขาตี
เดี๋ยวเดี๋ยว
โดน
เดี๋ยวให้ยิงนี้เดี๋ยวเอาลูกซองกลับมายิงเลยหนูไม่ต้องสวนไม่ต้องมีสวนเอาจับเลยจับเลยเลยลูกซอง
ได้เลยเหรอ
อืมเอ้าต้องตีก่อนไม่ใช่เหรอครับ
แต่ว่าเขาจะตีนะ
ผมรถจากคนอุ้มครับผมมันจับได้เลยครับ
มันจับได้เลยเขาอุ้มมาจับได้เลย
อุ้มเลยเจียวยิงยิงจับเลยเจียว
คือในกรณีที่เป็นคนอุ้มอะครับมันจับได้เลย
ยิงให้เจียวจับเลยเจียวจับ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 
เอ้าแล้วบอกจะให้สู้ทำไมอะถ้างั้นอะ
พี่บอสเขาบอกว่าอันจะให้สู้ทำไม
เดี๋ยวให้มาคุยทีหลังให้จับจับตามนี่ไปก่อน
โอเคเอา
คุยที่หลังอะไรครับผมเสียเวลาตรงนี้นะคุณจะมาจับที่หลังอะไรจะมาคุยที่หลังอะไรคุยตรงนี้ดิมันเกิดตรงเนี้ยคุณจะคุยที่หลังอะไรมึงไม่ฟังใช่ป่ะไอสัตว์
พี่แจ็คมีตังค์ในตัวป่ะพี่
ไปวนล้อกลับมา
ฟังหน่อยฟังหน่อยใครใครอยู่แถวอะไรงู
โคตรแบบ
พี่พี่พี่เพิ่งลงสะพานไปใช่ปะ
เออพี่พี่อยู่ในท่อไปเดี๋ยวแล้ว
มาตำรวจมา
แถวไร่องุ่นไหมครับ
ฝั่งไหนฝั่งไหน
โทษมาโทษมา
ฝั่งซ้าย
ตีหน่อยดิ
ไม่ต้องบอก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 
โอเวอร์นะ
อยู่นี่เลยอยู่นี่เลย
กลาง
มันมันอยู่ไหมมันอยู่ในคุกป่ะไอ้วาเลนไทน์อ่ะ
ใช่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 
เฮ้ยมีใครอยู่แถวแล้วองุ่นเปล่า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใครอยู่แถวไร่องุ่น
ไม่มีหรอกไม่มีไม่มี
ไหมมีใกล้ๆไหม
จะคุกคืออะไรนะไปรอบ
วาเลนไทน์วาเลนไทน์
สิบนาทีเองเนี่ย
ไม่ไทยอยู่ในคุกเหรอไปเติม
ผมโดนนะผมโดนนะผมโดนแท็กนะ
พี่โยกพี่โยกแล้วพี่โยกมาแล้วพี่โยกมาแล้ว
อะไรอะไรไอไอตุ่น
อยู่ใกล้ใกล้
มึงอยู่กระดาษทะเลทรายใช่ไหม
ของกูอยากของกูเยอะนะกูอยากเยอะนะ
ไอ้ไอ้ไอ้พี่คิวไหนพี่คิวเลขเลขไอ้เบอร์อะไรอ่ะส่งเบอร์ให้ละอ่าหนึ่งเจ็ดศูนย์หกศูนย์
เข้าไปในคุกแล้วนะวาเลนไทน์เข้าในคุกแล้วนะมันเข้าในคุกแล้ว
ฮอหนึ่งฮอฮอลำหนึ่งแล้วก็ของกูเยอะมากนะเขา แอล จี ไอ อย่ามา
คุณช่วยหน่อยครับผม
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่ใช่ไม่คิวนะว่าสิบนาทีอ่ะของไม่คิวอ่ะสิบนาทีเอง
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ส่งโลส่งโลส่งโลมา
ไม่หุ่นเลยบอส
ไม่ลักกี้ต้องบอกเลยแล้วว่าส่งเบอร์ส่งให้ดิ
เป็นหนึ่งกูไอเลก้าอยู่ไอฮอนะ
ตีให้ลักกี้ดิคิว
กำลังไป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 ทันไหมทันไหมทันไหม
ได้มาศพหนึ่งครับกระดาษทะเลทรายพี่เมาให้ผมหน่อย
ผมผมผมได้ศพแล้วนะไอตัวหัวเขียวอ่ะ
ทันไหมทันไหมขอน้องคิวทันปะอยู่ปั๊มดาวเทแล้วอ่ะทันไหมคิดว่าทันไหม
มันจะมาเอาศพไอ้นี่นะศพขาทานะเอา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 ศพบอกนะเดี๋ยวเอาศพบอกนะ
มาด่วนเลยเลย
ตัวแล้วนะของงาน
เจเลนมาด่วนเลยเจเลน
ไม่งั้นเดี๋ยวพี่จับพ่อนะน่าจะรอแล้วนะ
อย่าตำรวจตำรวจเกือบสิบคันนะอย่ามานะอย่ามาเด็ดขาดนะ แอล จี อาร์ นะ
แบ็คอยู่โคกระหล่ำคันหนึ่ง
พี่แจ็คพี่พี่ไปช่วยเพื่อนถูกต้องไหมครับพี่
ใช่พี่เดี๋ยวพี่กลับไปพี่กลับไปพี่กลับไป
พี่กลับมาเอาศพเคสแรก
ส่งทีบอลแล้วบอสส่ง
ออกมาเพื่อนเลย
อยู่ใต้สะพานนะครับพี่อยู่ตรงไหน
นี่ครับอยู่บนติดหมด
โอ้โห
หน้าหมดแล้วนะมันยิงหน้ากูหมดแล้วนะ แอล จี อาร์ แอล จี อาร์ หน้ากูหมดแล้วนะ
ไม่ยังหุ่นตรงไหนอ่ะ
ติดได้ติดอะไรไม่ติดเนาะ
ผมเหมือนจะหลุดแล้ว
แต่สี่ยางนะ แอล จี อาร์ แต่สี่ยางนะ
ศพอันนั้น
เราแต่ต้องหาที่ซ่อมอ่ะเพราะว่าล้อแตก
ไปไหมครับเดี๋ยวไปส่ง
เคสแรกเคสแรก
ไปไปรวมได้หรือเปล่า
ไม่มึงต้องอยู่มึงมีแจ๊บเดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาเอากูผมหมายถึงเอสโนอยู่กูเนี่ยเอาหรอไปไปพารถมาแล้วค่อยกลับมาเอาศพเดี๋ยวกูออกไปให้ไปพารถได้พร้อมกัน
ไอ้ตุ่นรอกูกระดาษทะเลทรายดิกูขอกูขอเข้าคุยพวกหน่อยดิ
มีแท็กเอสไปทางตลาดทะเลทรายของใครวะแท็กเอสผ่านหน้าตลาดทะเลทราย
เอสของมันเปล่า
ให้ลงซ่อมไปมึงนะ
ไม่อยู่อ่ะไม่อยู่ไม่อยู่อ่ะยี่ข่าว
แต่
แอล จี อาร์
โอเคมีใครเล่นไหมครับ
ไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลยได้เลย
โอเค
ก็แม็กในเมืองนะพี่แจ็ค
เออเอ้ยเคสแรกมึงอยู่ไหนต้นกล้าเอามาให้กูกระดาษทะเลทรายก็ได้นะ
ได้ได้ครับพี่เดี๋ยวเราไปแล้ว
มีแท็กเอสอยู่กระดาษทะเลทรายคันนึง
เฮ้ยฮัลโหลมีมีแม็กมีแม็กขาวขึ้นขึ้นขึ้นเขาค่ายทหารไปนะ
อ่าหน้าโฮมโปรมีฮอหมอหนึ่งลำนะ
ขึ้นไปค่ายทหารนะ
มันมันมันขึ้นฝั่งไหนพี่
ฝั่งฝั่งที่เก็บไปเนี่ยเก็บเต่าอ่ะขึ้นฝั่งเก็บเต่าอ่ะ
รีบเล่าดิคืออะไรวะ
มึงยืนไว้ก่อนวินเทอร์
เดี๋ยวพี่เอาศพแรกก่อน
ได้ได้ครับ
คืออะไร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 คือตำรวจวะ
มีเอ่อมีตำรวจอยู่กระดาษทะเลทรายคันหนึ่งนะแท็ก
อะไรคือตำรวจยิงให้คืออะไรวะ
พี่เจ้าศพไป
มันเมื่อเมื่อกี้ timing คือตำรวจอ่ะมันมาไล่เราใช่ไหมครับแต่เราไม่มีศพไม่มีอะไรเลยพี่มันไล่ก่อกวนแล้วก็มันก็มา bump แล้วก็มายิงให้ครับ
แล้วมึงทำอะไรให้อ่ะ
เอาแล้ว
ไม่ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ผมก็ยืนอยู่กาลาดเฉยๆของผม
ได้ได้ได้พี่ผมกำลังขึ้นไปผมกำลังขึ้นไป
เออพี่อยู่อุโมงค์อ่ะอุโมงค์ข้างๆ
แล้วก็มันก็มายิงให้วาเลนไทน์ซ้ำไอ้ซันไปหนึ่งศพใช่ครับ
ตำรวจสองคันนะฮอหนึ่งลำ
อยู่ผมก็โดนต่อโดนต่อกันเรื่อยๆเลย
ก่อนหน้าออกเลยพี่ผมจะขึ้นไปยอดอ่ะ
ใช่เหรอ
จะเยอะฮะ
พี่เดี๋ยวพี่ไป
แม่เอ้ยแม่กระเลนแม่แม่กระเลนส้มมาเขาค่ายทหารนะบอกนะระวังนะ
ไม่ไอซันน่าจะมีครับแต่เมื่อกี้ผมวิ่งฆ่าตำรวจอยู่แล้วแล้วมันก็ซ้ำไอซันไป
เฮ้ยมันอยู่แถวข้างล่างเว้ย
แต่ตอนผมมาตำรวจมันออกแล้วครับแต่แต่ตอนที่มันยิงมันยิงไอ้ซันให้ตำวาเลนไทน์ซ้ำมาพี่
แม็กสองคันนะแม็กสองคันอยู่
พาไปเลยสองพันเอง
ฝั่งไหน
แล้วซันไปไหนแล้ว
ไอ้ซันโดนอุ้มนะครับ
ตังค์เยอะๆเลย
หนึ่งคัน
ฝั่งไหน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 
วงเลยพี่
แล้ววงแดงเกิดได้ไงวะ
กำลังขึ้นไปยอด
พี่พี่ลากศพลงลงน้ำข้าง
ยืนให้น้ำมันหนึ่งยัง
อ่ะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับตรงนี้วะ
ที่หลังกดตังค์
นั่นเลยครับพี่ผมผมว่างงกันอยู่ผมยืนอยู่
ตรงนี้มันอยู่นอกวงใช่ปะ
ไล่ยิงเลย
ใกล้เกมนะ
ไม่ไม่ไม่ชัวร์
ตรง แอล จี อาร์ นะใกล้เกม
ตรงตรงเตาข้างหลังนะครับพี่ วงแดง
ไม่แล้วมันมันบนวะ
ในคุกมึงมีกี่คนวะ
บนบนวงแดงปะ
มีม่อนกับพี่
ข้างล่างครับพี่
วงแดงอ่ะมาถึงตรงนี้ปะ
ตอนนี้มีสามโอเค
ไม่ถึงครับพี่ไม่ถึง
อ้าวแล้วเขายิงมึงได้ไงอ่ะ
ในคุกไม่ต้องในคุก
มันเกิดมันอยู่ตรงข้างหลัง
อย่างนั้นก็
แล้ว
ไม่แล้วมันเกี่ยวอะไร
ขับรถผ่าน
ไอ้ตะโกนดังๆนะ
รถตอนแรกขับรถคัดครับพี่ไอซันขับรถคัดแล้วก็ พอวงแดงปุ๊บไอซันก็ขับรถออกมาแล้วแต่ตำรวจมันขับตาม
อ้าว
ตามออกมาสองคันนะ
กูบอกเลย
ขับตาม
กูบอกเลยว่าระวังแท็กนะมันมีแท็กคันหนึ่งนะพวกมันนะ แท็กเอส
กูมีเอมอน
มัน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 ชนกันอยู่ตรงสี่แยกนี้โคตรนานเลยครับพี่แจ็คแล้วแล้วก็
วงแดง
ไอซันอ่ะมัน
ไม่ไม่ใช่ครับพี่ตรงนี้ไม่มีวง
ไม่แดงไม่มีวงเลย
เออเดี๋ยวกาลาดไม่มีวงแดงแล้วยิงทำเหี้ยอะไรวะ
แล้วแล้วแล้วไอซันก็เก็บรถแล้วแล้วมันก็ลงใช่ไหมครับมันมันมันก็ลงจะเหมือนจะจับไอซันแต่ทีนี้ไอซันวิ่งวิ่งตีตีกับตำรวจแป๊บนึงแล้วก็ มันมันก็เลยยิงครับทีนี้ตำรวจมันก็ลงมายิงแล้ววาเลนไทน์ก็มาพอดีมันก็ยิงต่อให้ให้โดนซ้ำมาพี่
เฮ้ยฮัลโหลเพื่อนเคส
ทั้งทั้งที่ที่มันเห็นวาเลนไทน์แล้วพี่
มันถึงเพิ่งบอกว่าถอนนะพี่มันถึงเพิ่งถอนออกไป
โคโคโคยัน
ไม่ไม่วาเลนไทน์ซ้ำฟรีเลย
ไม่เข้าใจตำรวจวะเป็นไรวะ
นั่นแหละครับทำให้กระลาดพวกผมแตกผมผมว่ายืนอยู่เฉยๆตอนแรกอ่ะมันก็มายิงโดนผมด้วย ผมก็เลยฆ่ามันไปตัวหนึ่งแล้วก็วิ่งวนแต่ผมไม่เห็นตรงไอ้ซันโดนซ้ำอ่ะแต่แต่วิ่งกลับมาคือ เห็นเห็นว่าตัวล้มอยู่มันมันวาเลนไทน์มันไม่มีปืนไงพี่แต่เห็นไอ้ซันล้มแล้วโดนอุ้มไปเลย
มาไว้ข้างในดิ
โดนล้มแล้วซ้ำอ่ะ
เป็นไงบ้างเนี่ยน้องรอดป่ะเนี่ย
พี่เจน
ชิวชิวชิวอยู่พี่มันไล่ผมเยอะมากแต่ผมกำลังเข้าสักคัน สองยางหน้าหลัง
เฮ้ยมีเซนน่าไปกระลาดนะเซนน่าน่าจะเซนน่ามันนะกูเดานะ
ในเมืองตำรวจเยอะปะในเมืองตำรวจเยอะปะ
ปั๊บเลยวะพี่